สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแสดงเทคนิคการแต่งหน้าสำหรับสาววัย 50 ซึ่งมีใบหน้าหมองคล้ำ เริ่มมีฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็มาทดลองการใช้อายแชโดว์ของซิวาน่านะคะ เป็นแบบ palette นะคะ สีสวยเชียวค่ะ เดี๋ยวมาลองใช้ดูกันค่ะ หลังจากที่เราทา primer แล้วก็ครีมกันแดดแล้วนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนการรองพื้นค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะใช้รองพื้นของ MTI ซึ่งเหมาะกับสภาพผิวของสาววัย 50 แต้มตามจุดต่างๆของใบหน้านะคะ แล้วก็ทำการเกลี่ยให้เรียบเนียน หลังจากรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการใช้คอนซีลเลอร์สำหรับลดรอยหมองคล้ำใต้ตานะคะ บริเวณมุมปาก แล้วก็ปกปิดบริเวณฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ เสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือการลงแป้งฝุ่น เพื่อให้หน้าเรียบเนียนเสมอกัน ไม่มีปัญหาเยิ้มนะคะ ระหว่างวัน เมื่อรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มแต่งคิ้วกันจ้ะ เนื่องจากคิ้วของพี่สาวนะคะ มีลักษณะยาวหางตาตกนะคะ เราก็ต้องทำการกันก่อนค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการยกให้ใบหน้าเนี่ยสูงขึ้น เราก็จะต้องเขียนคิ้วเนี่ยนะคะ ให้สูงขึ้นไป เริ่มจากฐานล่างก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็มาที่หางคิ้ว แล้วก็หัวคิ้วนะคะ พี่สาวเขาเนี่ยนะคะ ชอบคิ้วหนาๆ เพราะชอบดูเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะแต่งหน้าให้ดูอ่อนเยาว์ลง หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ใช้คอนซีลเลอร์มาแต่งรูปคิ้วให้โดดเด่นมากขึ้น ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนของคิ้วค่ะ จบจากคิ้วแล้วนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนการแต่งดวงตากันค่ะ แล้วก็ลงพื้นสีขาวนะคะลงที่บริเวณเปลือกตาด้านบนก่อน
เป็นครีมดีนะ หนูชอบมากเลย ใช่ก็สวย
เพราะว่ารูปของดวงตาของพี่สาวเนี่ยนะคะ จะเป็นดวงตาที่เล็ก แล้วก็มีตาสองชั้นนะคะ หลบอยู่ข้างใน เราก็จะต้องทำการวาดโครงของดวงตาขึ้นมาใหม่ เขาเรียกภาษาอังกฤษนะคะว่า cut and crease เราก็จะต้องนะคะ เอามือเนี่ยยกบริเวณหางคิ้ว เพราะว่าพอเราอายุมากขึ้นแล้วนะคะ ดวงตาก็จะหย่อนคล้อยลง ดังนั้นเวลาแต่งตาเนี่ยจะแต่งยาก ก็จะต้องเทคนิคนะคะ ก็ยกหางคิ้วขึ้นนะคะ โดยเอามือหัวแม่โป้งเนี่ยแตะเบาๆบริเวณหน้าผาก แล้วก็ทำการแต่งขอบตาขึ้นมาใหม่นะคะ
พี่ดูตาดิ สวยนะเห็นชั้นตา ใช่สวย เนาะ ดูชั้นตา
ใบหน้าพี่สาวนะคะ
ลอง
หลังจากที่รองพื้นแต่งหน้าแล้วก็แต่งตาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
สวย
ก็จะมีลักษณะที่มีดวงตาที่ใหญ่ขึ้น
ตาเลยพี่
หางคิ้วไม่ตกนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาต่อด้วยการแต่งขอบตาด้วยอายไลเนอร์ เราต้องการให้หางตานะคะยกขึ้น เราก็ลากนะคะหางตาที่ 45 องศา วาดทั้งด้านบนและด้านล่างของขอบตานะคะ เพื่อให้ดวงตาเนี่ยมีความคมมากขึ้นนะคะ เราก็จะใช้อายไลเนอร์เนี่ย ประเภทแท่งนะคะ ซึ่งจะเขียนง่าย เอาหัวแม่โป้งนะคะ ยกดวงตาขึ้นเล็กน้อยนะคะ ตาก็จะคมขึ้น วาดทั้งขอบล่างและขอบบนของดวงตา หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ปัดขนตาให้งอน นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นดวงตาสองชั้นที่หลบเข้าไปด้านในเนี่ยนะคะ ขนตาก็จะยาวแต่ว่าไม่มีความงอนนะคะ เราก็ปัดด้วยมัสคาร่า แล้วก็ดัดขนตาค่ะ เมื่อเราแต่งดวงตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนการลงแป้งเค้กนะคะ ซึ่งเป็นแป้ง ชั้นสุดท้ายนะคะ รองพื้นแล้วก็แป้งฝุ่น แล้วก็ต้องตามด้วยแป้งเค้ก เพื่อปิดรอยรูขุมขนนะคะ ที่กว้าง และที่สำคัญค่ะ จะทำให้การแต่งหน้าเนี่ยอยู่ทนอยู่นานตลอดวัน แล้วก็มาปรับรูปหน้ากันนะคะ เขาเรียกการ contour นะคะ ทำให้หน้าเนี่ยมีมิติ ปัดบริเวณแก้มนะคะ ปัดจากด้านบนลงสู่ด้านล่าง แล้วก็ปัดบริเวณคางนะคะ เพื่อจะทำให้รูปหน้าเนี่ยมีความเด่นชัดมากขึ้น เราก็ทำทั้งสองข้างนะคะ มันจะทำให้หน้าเนี่ยมีโครงมีมิตินะคะ เวลาถ่ายภาพเนี่ยก็จะสวย และที่สำคัญลืมไม่ได้เลยนะคะ เราก็ต้องไล้ดั้งจมูก เมื่อเราทำการ contour ใบหน้าให้มีมิติแล้วนะคะ ถ้าอยากจะทำให้มันโดดเด่นชัดมากขึ้นนะคะ ว่าเราเนี่ยมีโหนกแก้มที่สวย เราก็ใช้แป้งฝุ่นค่ะ แต้มลงมาจากใบหูนะคะ มายังมุมปาก แล้วก็ทำการปัด ให้เรียบเนียน หน้าก็จะดูมีมิติมากขึ้น แล้วเราก็มาปัดแก้มกันค่ะ วันนี้จะแต่งหน้าสีชมพูนะคะ ก็จะปัดแก้มสีพีช ปัดจากด้านบนลงมาสู่ด้านล่าง ห้ามต่ำกว่าฐานจมูกนะคะ มาถึงขั้นตอนทำให้ริมฝีปากสวยนะคะ เข้ากัน วันนี้เนี่ยเราจะใช้ลิปสติกของชิเซโด เป็นสีโปรดของพี่สาวเลยค่ะ เราก็เริ่มจากการทาริมฝีปากด้านล่างนะคะ อย่าลืมนะคะ ตอนทาลิปสติกเนี่ยเราจะต้องยิ้ม เพื่อให้ลิปสติกเนี่ย เรียบเนียนเสมอกัน แค่นี้เองค่ะ แต่งหน้าก็สวยสดใสแล้วค่ะสำหรับสาววัย 50 เรามาดูใกล้ๆกันนะคะ สังเกตนะคะฝ้ากระจะหายไป ถูกปิดบังอย่างเรียบเนียน ดวงตามีความโตขึ้นนะคะ คิ้วได้รูป สวยสดใสค่ะ มาดูเปรียบเทียบกันนะคะ ก่อนแต่งนะคะ จะมีฝ้ากระหน้าหมองคล้ำ หลังจากแต่งแล้วนะคะ น่าจะเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ
โอ้สวยจังเลย
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม ถูกอกถูกใจอย่าลืม Subscribe มาทักทายกันบ้างนะคะ